เอ๊แต่ว่า พี่ philip เนี่ยพอที่จะสอนแคทได้บ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้ หนูอยากจะเล่นกลเป็นใช่ไหม
แน่นอนอยากเล่น
ได้เลย วันนี้หนูจะเสกของทุกอย่างออกจากถุงใบนี้ ลองใช้จินตนาการของหนูดูสิ เป็นถุงธรรมดา ข้างในมีลูกโป่ง ให้ผู้ชมดูว่ามีลูกโป่งไม่มีอะไรซุกซ่อน เห็นไหมครับ ลูกโป่งอยู่ในถุงหยิบลูกโป่งขึ้นมา แล้วก็ส่งให้คุณหนู คนไหนก็ได้เชิญรับครับ และแล้ว ในนี้ก็ว่างเปล่าไม่มีอะไร จินตนาการของคุณ ผู้หญิงย่อมจะคู่กับ
ดอกไม้
แน่นอนใช้จินตนาการของคุณ แล้วคุณก็เสกมันขึ้นมา เห็นไหม ค่อยๆโผล่ขึ้นมาแล้ว แขนเสื้อก็ไม่มีอะไรซุกซ่อน เห็นไหมครับท่านผู้ชม คุณหนูบอกว่าขออีกสักช่อได้ไหม เอาอีกสักช่อ เธอจะเริ่มใช้จินตนาการ ตบมือดังๆหน่อยครับ นี่คือมายากลเห็นไหมครับโอ้เก่งมากเลย
ขอบคุณค่ะแหมเก่งเพราะว่าพี่ philip นั่นแหละ เอ๊ะแต่ว่าโชว์ชุดพิเศษของเรานะคะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะในที่พิเศษกว่านี้อีก พี่เสือกับพี่กระต่ายเชิญเลยค่ะ <laughs> เรื่องของแคทเองค่ะ อือฮึโอเคคือว่าแคทเนี่ยนะคะ จะเสกให้พี่ philip หายไปเลย เชื่อเปล่า เชื่อไหมคะ ไม่เชื่อเหรอ อ้าวลังมาแล้ว ข้างในมีสองชั้น ไม่ใช่ อยากดูเหรอ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ อ้าวหลีกหน่อยทุกคนถอยไปแล้ว ถอยไป โอเค ทุกคนนั่งลงเลยนะคะ ลงไปเลย ลงไปแล้ว โอเค ลงไปเลย นี่ พร้อมแล้วนะ อ้าวเสกเลยนะช่วยกันเสกเร็วคิดดีแคทเร็ว คิดดีคิดดีคิดดีแคท คิดดีคิดดีคิดดีแคท หายยังหายยังเหรอ เหรอ อยู่เปล่าเอ่ย เยี่ย ฮ่า ไม่อยู่แล้วเห็นไหม โอเค เห็นไหมพี่แคทเก่งไหม